พิธาโดนอีก ปปช.ลุยสอบขายที่ดินปราณบุรี 14 ไร่ ล่าสุดก็มีประเด็นอีกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นายนิวัฒน์ชัย เกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือว่าปปช.ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ได้มีหนังสือขอให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อ ซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญ สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่พรรคก้าวไกล ส่งสำเนาเอกสารรายละเอียดคำพิพากษาศาลแพ่ง ที่ได้อ้างว่าเป็นผู้จัดการมรดกหุ้น บริษัท ITV จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้น วันนายพิธาน่าจะส่งมาเพิ่มเติมให้กับปปช.แล้ว จริงๆแล้วส่งล่าช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะปปช.ได้ตรวจสอบทรัพย์สินก็ตรวจสอบไป ไม่เกี่ยวกับเรื่องขาดคุณสมบัติหรือไม่ เพราะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.และศาลรัฐธรรมนูญ บางคนส่งมาล่าช้ากว่าปกติก็ต้องดูเจตนา แต่หุ้น ITV ของนายพิธาแค่ 42,000 หุ้น เทียบกับทรัพย์สินของเขามีเป็น 100 ล้านบาท ถ้าคิดว่าปกปิดหรือไม่ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ นายนิวัฒน์ชัยได้กล่าวเอาไว้ เมื่อถามถึงกรณีที่มีการขายที่ดิน 14 ไร่เศษ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยได้แจ้งมูลค่าที่ดินกว่า 18 ล้านบาท แต่ขายไปในราคาเพียง 6 ล้านบาท จะมีการตรวจสอบหรือไม่ นายนิวัฒน์ชัยได้กล่าวว่า คงต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นก่อน ถามที่มาที่ไปว่าทำไมที่ดินถึงมูลค่าลดลง เป็นที่ดินแปลงเดิมใช่หรือไม่ เพราะปกติที่ดินมีแต่จะปรับมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะเป็นเรื่องราคาที่พึงพอใจ มูลค่าอาจจะปรับเปลี่ยน แต่ต้องขอตรวจสอบก่อน